สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาไฮ่มานาอีกแล้วจ้า มาหว่านปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หว่านปุ๋ย ช่วงหว่านปุ๋ยรับรวงติแม่นบ่ เตรียมตัวรับรวงซั่น แม่นบ่นี่ ถามอันผู้เพิ่นเฮ็ดนาเด้อพี่น้องนั่น อ๋อ เฮาอยากใส่ก่อน บ่ทันได้ถึงเวลารับรวงดอกพี่น้อง แต่คุณสาบอกว่าบำรุงต้นไว้เลยตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ
ใส่ยามนั้นเฮาใส่บ่ถืก ใส่หลายมันก็สิขาว
อ๋อ เขาจะบ่ตรงเนาะ เขาจะลีบ ถ้าถึงตอนช่วงเพิ่นตั้งมานแล้วแม่นบ่
เอากาบ่ถืกจังซี่แหละ
อ๋อ กาบ่ถืก อันนี้เฮาหว่านไว้ก่อนกะดี เป็นผลดี
มือหนักมือเบาอะเนาะ มือหนักมันก็สิถืก หนัก หมองหนัก มันก็สิขาว
อ๋อ เฮากาบ่ถืก นี่คุณสาหว่านปุ๋ยจ้าพี่น้อง ช่วงหว่านรับรวงไว้ตอนนี้พี่น้อง อันนี้ต้องถามเพิ่นเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย แม่สูก็บ่เคยได้เฮ็ดนา มีแต่คุณสาพาเฮ็ด ก็มีแต่เพิ่นหว่านปุ๋ย แล้วพอข้าวถอกนี่ต้องหว่านอีกบ่ บ่หว่านอีกเลย อ๋อ แต่บางคนเพิ่นก็หว่านแม่นบ่ แต่ว่าช่วงข้าวถอกข้าวมานนี่เฮาจะบ่หว่านอีก อันนี้คือนาของเฮา หว่านช่วงนี้ก็คือแล้วไปเลยแม่นบ่นี่
แล้วเลย
โอ้
คือว่าช่วงนี้มันก็ผลดีคือว่าเฮา ก็คือเฮาใส่มือหว่านเนาะ บางหม่องมันก็ลงหลาย บางหม่องมันก็ลงน้อย หว่านช่วงนั้นมันกะบ่ได้นะ เฮากะการหว่านปุ๋ยบ่ได้ มัน
หว่านช่วงนี้แล้วก็แล้วไปเลยเนาะ จนพุ้นละเนาะ จนฮอดเกี่ยวบ่บาดนี้
เกี่ยวพุ้นแล้ว
โอ้ บ่มีหว่านซ้ำอีก นี่ล่ะพี่น้อง ต้องถามเพิ่นนั่น คนเพิ่นเฮ็ดนา <laughs> แม่สูก็มีแต่คุณสาพาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย พามาไฮ่ทงไฮ่ทงนาซื่อๆ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด บ่เคยได้เฮ็ดนาพี่น้อง มาอยู่บ้าน 2-3 ปีก็มีตั้งแต่คุณสาพาเฮ็ด เฮ็ดเองก็คือสิบ่เป็นดอกเด้อพี่น้องบาดนี้ อันนี้ช่วงข้าวตั้งท้อง ช่วงข้าวจะถอจะบ่ได้หว่านอีกเด้อพี่น้องเด้อ หว่านครั้งสุดท้ายแล้วเนาะนี่เนาะ รอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง คือหว่านปุ๋ยรอบสุดท้ายแล้วจ้า รอแต่เกี่ยวอย่างเดียวละบัดนี้พี่น้อง ได้เนาะบาดนี้ข้าวแม่สูพี่น้องเอ้ย งามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้เนาะ พี่น้องจ้า ปีแรกๆ พากันมาเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย คุณสากับพาอยู่แต่กรุงเทพฯ มาเฮ็ดนาปีแรกพี่น้อง ว่าแม่นสิบ่ได้กินนำบ้านเพิ่น ข้าวกะห่าง บ่เกิดกะพองพี่น้องเอ้ย บาดเนี่ย กะยังไคแน่ บาดนี้พอเพิ่นถอกออกมาพี่น้อง ก็ได้แน่อยู่ค่ะ ปีแรกเนาะพี่น้องเนาะ จากคุณสากะห่างเหินการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ไปอยู่กรุงเทพฯ จักว่าจักปีพี่น้อง ว่า 20 เกือบ 30 ปีพี่น้องจ้า พอพ่อเสียก็ได้พากันมาเฮ็ดนาสานต่อพ่อ บ่ทันได้ฮู้สูตร บ่ทันได้ฮู้เฮ็ด คุณสาก็หลงลืมการเฮ็ดไร่ไถนาแล้วพี่น้อง จะมาเริ่มต้นใหม่ มานับหนึ่งใหม่ละจ้า นี่เข้าปีที่ 3 ที่ 3 หรือที่ 4 เหรอ เฮ็ดนานี่ปีที่ 3 พี่น้อง ปีที่ 3 ปีหน้ายังค่อยเต็ม ยังค่อยสิ 4 ปีพี่น้อง อันนี้ปีที่ 3 จ้า กะผลออกมากะคือ 100% อยู่พี่น้องจ้า ปีแรกได้แค่ 30% พี่น้อง <laughs> การเฮ็ดนานะจ้า ค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮามันคือเก่าคือเดิมเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่สูไปตักปุ๋ยให้คุณสาก่อนเด้อ บาดนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่สูนำแน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แม่สูนำเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า